ใครที่กำลังหาเซิร์ฟ Pixelmon ดีๆ สนุกๆ เล่นนะฮะ นี่เลยครับผม Pixelmon NeoCraft นะฮะ นี่แปะเลยนี่นะฮะ อันนี้เลยนะ สามารถดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft มังกรกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนนะ EP นี้เป็น EP ที่ 12 แล้วใช่ไหมคงงั้นแหละมั้ง โอเค วันนี้เราจะไปทำการเดินตามล่าหาหมู่บ้าน NPC กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ ใน EP ก่อนเราก็ได้เบอร์รี่มาใช่ไหม แต่ถ้าตอน EP นี้เราเจอไอ้เจ้าไวเวอร์นะ เราจะได้แบบเอาเบอร์รี่ยัดปากมันเลย แล้วมันก็จะติดตามเราไปกันทุกที่เลยนะ โอเค ตอนนี้มันก็ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวนอนโดยการใช้เตียงเนี่ยแหละน่าจะในการนอนเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ มันคงยังไม่มืดหรอกมั้ง เราก็ขอเดินไปสักระยะก่อนแล้วกัน หวังว่าทางนี้คือแบบว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นทางที่มันโอ้ไกลมากเลยนะเนี่ย เป็นโอ้โหพื้นที่ที่แบบไกลมากเลยอะแต่แบบว่าดูจากเกาะของเราแบบมันเป็นเกาะเลยนะ บริเวณบ้านของเราเนี่ยมันเหมือนเกาะเลย ล้อมรอบไปด้วยทะเลอ่ะ โอ้เป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ถ้าเทียบกับไอ้เกาะไอ้ใช่ไม่ใช่สิไอ้พื้นที่ตรงนี้อ่ะ โอ้โห ตรงนี้คือแบบโอ้เป็นแบบพื้นที่ที่ใหญ่มากเลย โอเคนอนก่อนละกันนะ นอนก่อนนอนก่อน โอเค ก็ไม่ต้องสงสัยนะทำไมว่ามันโล่งๆนะ ผมปิดเอาไว้นะ มันจะได้ไม่รกตานะ โอเค ไปดูซิว่าใต้น้ำมีอะไรเปล่า มีแซลมอนอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ โอเค มีแซลมอนอย่างเดียวก็ช่างมาแล้วกัน เราต้องการหมู่บ้าน NPC เราจะเอา NPC ไปใช้แรงงานนะตอนเนี้ย เราอยากได้ NPC เอาไปใช้แรงงานมากเลย เราคิดว่าถ้าทางตรงเนี่ย ผมจำทฤษฎีของพี่เอกมานะทุกคนนะ ทางตรงเนี่ยคือทางที่เร็วที่สุดนะทุกคน ดูซิว่าเราจะเจอไหม เราจะเจอไหม ดวงของเราเนี่ยเราจะผูกไว้กับทางตรงทางนี้นะ ดูซิว่าเราเจอเปล่า เราจะเจอหมู่บ้านไหม ดูดิ ไหน ดูซิว่าทางตรงเนี่ยมันคือทางที่เร็วที่สุดจริงหรือเปล่า เฮ้ย เราเจอเด็กด้วย อู้ เดี๋ยวเราฆ่าเด็กกันดีกว่านะทุกคน เราอยากได้หนังอ่ะ เราอยากจะได้หนังมากๆเลยอ่ะตอนเนี้ย ไหนๆฆ่าเด็กหน่อยดีกว่า โอ้ มี3ตัว ใช่ มัน2ตัวนี่หว่า โอ้ เราเจอ2ตัว โอเค โอ้ เจอ ravine ด้วย โอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้ย นี่มัน ravine ลึกเท่าไหร่เนี่ย น่าจะตื้นอยู่นะ น่าจะยังไม่ใหญ่แบบว่าไปเจอเพชรอะไรอย่างงี้เยอะเลยนะ แต่เราอยากเจอแบบอย่างนั้นมากกว่า เราเจอ โอ้โห เราเจอผึ้งด้วย โอ้ แต่ผึ้งกำลังกินเกสรเลย โอ้ย เฮ้ย ตรงนี้เหรอ ผึ้งเหรอ เฮ้ย ตรงนี้ดีนะ โอ้ เจอเดรกแล้ว เดรก2ตัว ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับปัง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 วายมันมาแล้วโอ๊ยเดี๋ยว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 โอ้โอ้เราเจอหมู่บ้าน NPC โอ้โอ้ my god โอ้โหมันเดี๋ยวควิดได้กันเนี่ยโอ้ my god ไม่นะไม่ เราขอถือโล่สีมา ไอ้แน่ ก็มาสิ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  ก็มาสิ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 นี่ไงล่ะเราเป็นอัศวินมังกรของจริงแล้วนะเราถือโล่ด้วยสู้กับเดรกอะนะไหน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 เอาเด็กมาต่อดีเอาเด็กมาต่อดีโถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโอ้แกทำได้แค่นี้เองเหรอคำรามเนี่ยนะโอ้กระจอกนะมาเลยไอ้ นี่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  เออแน่จะมาขวิดพี่เหรอยังเร็วไปอีก10 ปีนะไอ้น้องชายนี่ตาย โอ้เราได้หนังมา54อันแล้วตรงโน้นมีหมู่บ้าน NPC ใช่ไหมเอาละฮะตอนนี้เราเจอหมู่บ้าน NPC แล้วเดี๋ยวเราไปจับไอ้เจ้า NPC มาใช้แรงงานทาสกันดีกว่านะ <laughs> ในที่สุดเราก็เจอหมู่บ้าน NPC โอ้โห กว่าจะเจอนะ EP นี้โอ้มาเจอกับเด็กพอดีด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบโอ้ perfect มากเลยแถมเดรกนี่มันให้หนังมาเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห ดีสุดๆเลยโอเคเก็บมาซะเอาอันนี้ไปด้วยแล้วกันนะเราเอาทุบไม่ได้เหรอ <laughs> ทุบไม่ได้เหรอเอานึกว่าทุบได้โถ่เอ้ยโอเคไม่เป็นไรก็ช่างมันไปอ่ะ ต่อบล็อกขึ้นมาไหนดูซิไหนหมู่บ้าน NPC มีอะไรบ้างเนี่ย มีแค่นี้เหรอ อ่ะเอาเตาเผาเอามาแล้วกันขโมยกลับบ้านเลยแล้วกันนะโอเค ไหนไหนหมู่บ้านนี้บ้านหลังนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมีเตียงอย่างเดียวข้างบนน่าจะมีของใช่ไหม ใช่แหละโอ้จริงด้วยเอาเบอร์รี่เลยเนี่ยโอ้โห เบอร์รี่อย่างเดียวเลยเหรอโอ้เราเจอ NPC แล้วสวัสดีครับผมสวัสดี NPC ฮะ มาได้เวลาแล้วนี่ เรียบร้อยเราได้ NPC มาตัวหนึ่งแล้วนะทุกคนนะ เราได้ NPC มาแล้วเราขอเก็บ NPC ไปเยอะๆเลย เราเอาอะไรทิ้งดีอ่ะเอาเนื้อนี่ทิ้งไปแล้วกันนะ จะหนีไปไหนอ่ะเจ้านะนี่เน่มานี่เลยอู้ ได้หนังเพิ่มมาด้วยแล้วก็ได้ขนมปังเพิ่มมาด้วยนะ เอาละเราจะมา ไล่จับ NPC ทั้งหมดในหมู่บ้านนี้เลยแล้วกันนี่เน่เอามา แกต้องถูกใช้แรงงานทาส นี่เอามาเลย ไหนไหนมีอีกเปล่าได้ยินเสียงอะไรตรงไหนตรงไหนตรงไหนฮะอยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีกเหรอนี่เหรอตรงนี้เหรอโอ้โหเดินกันเป็นขบวนเลยแม่เดินกันเป็นขบวนเลยเชียวนะ โอเคหวังว่าเราจะเอาอันนี้ทิ้งไปแล้วกันนะแล้วเมื่อกี้มันไปไหนแล้ว3ตัวมานี่เลย นี่แน่จับลักพาตัวเด็ก Timekung ลักพาตัวเด็ก เอา oak plank ออกไปแล้วกันนะ oak plank โอ้โอโอ้โอในหมู่ในบ้านนี้มีเหรอนะ ในบ้านนี้มีเหรอโอ้มีมันฝรั่งด้วยแต่เราไม่เอาอะ โอเคเอาตก แล้วเสียง NPC ตัวใหญ่มันอยู่ไหนวะผมได้ยินเสียง NPC ตัวใหญ่นะแต่ตัวเล็กเนี่ยเอาเก็บไปเลย เอาอะไรทิ้งอีกดีอะมรกตเราก็เสียดายเอาอันนี้ทิ้งไปแล้วกันไปไหนแกจะไปไหนฮะแกจะไปไหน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  นี่เลยมันมีบ้านหลังไหนอีกเหรอฮะที่มันมี NPC นะฮะ ไหนไหนบ้านหลังไหนเอกฮะ นี่เหรอตัวอะไรเนี่ยเอากระต่ายดำเหรอโอ้เฮ้ยผมได้ยินเสียง NPC นะแต่มันอยู่ไหนเนี่ย นะ อยู่ในตัวผมใช่ไหมเนี่ย ใช่แน่ๆเลยเนี่ยมันอยู่ในตัวผมเนี่ยแล้วมันก็ร้องห่อห่อห่อเนี่ย ชัวร์เลย 100% แน่ๆเลยเนี่ย มันร้องในตัวผมแน่ๆเลยมันร้องเสียงดังเสียงดังมาก โอเคไหนดูซิบริเวณไหนที่มันมีของอีกไหมอ่ะหรือว่ามีแค่นี้เหรอฮะ จะมีแค่นี้จริงๆเหรอหมู่บ้านนี้ไม่มีใครแล้วเหรอโอ้น้อยจังเลยโอ้ยโอ้ยโดนเผาโดนเผา โอ้หมู่บ้านนี้ยังถือว่าเล็กนะ ยังเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะเนี่ยนะโอ้โอ้โอ้มีกล่องด้วยมีกล่องฮัจุบฮัจุบฮัจุบโอ้โอเคมีมันฝรั่งเบอร์รี่เพิ่มแล้วก็ขนมปังโอเคเอามา น่าจะมีหมดแล้วนะตรงนี้แต่บริเวณตรงนี้เนี่ยโอ้โห เป็นหมู่บ้านที่เล็กมากเลยนะเนี่ยนะหวังว่าจะเจอหมู่บ้านอีกสักหมู่บ้านหนึ่งไหมแต่ตอนนี้เราก็มีขนาดนี้ก็น่าจะพอแล้วนะเราเอาระฆังไปด้วยแล้วกันนี่เอาไปเลยขโมยระฆัง เราเอาเรือทิ้งไปแล้วกันเนาะโอเค แล้วหลังจากนั้นเราไปไหนกันต่อดีวะไปทางนี้แล้วกันเผื่อเราจะเจอหมู่บ้าน NPC อีกสักหลังหนึ่งถ้าเราเจอหมู่บ้าน NPC เดี๋ยวเราจะ เซฟจุดไว้แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเดี๋ยวทำการแบบขโมย ลักพาตัวเด็กอีกนะตอนนี้เรามีเด็กอยู่3ตัวใช่ไหมเอ้ยเรามีเด็กอยู่3ตัวเราสามารถลักพาตัวได้อีกเยอะเลยนะแล้วแบบว่าเราสามารถที่จะแบบไปขยายพันธุ์มันได้ด้วยโอ้ เราไปขยายพันธุ์มาอีกก็แบบโอ้โหเป็น100ตัวเลยอย่างเงี้ย โอ้ยบอกเลยว่าฟาร์มของเรามันจะมีประสิทธิภาพเยอะมากๆเลยบอกเลย นี่แน่ ตายซะพวกแกตรงนี้เป็นดอกไม้ทั้งนั้นเลยเหรอโอ้ สวยอ่ะ โอ้ โอ้มีเดรกด้วยโอ้โหเดรก3ตัวโอ้โอ้4ตัวเลยเหรอโอ้โหหนังเราเต็มแล้วอ่ะตอนนี้อ่ะแล้วเอาอะไรออกดีอ่ะ เออนั่นดีเอาอะไรออกดีเอาไอ้นี่ออกไปแล้วกันนะ โอเคแล้วเราก็ลากเด็กมาเลยเราลากเด็กมาดีกว่านะตอนนี้ เอาล่ะเราจะเลือกแล้วแหละนะตอนนี้เราจะทิ้งอะไรดี รู้สึกว่าอยากจะต้องการที่แบบว่าทิ้งอันนี้ไปแล้วกันนะเราอยากจะได้แบบไอ้นี่มากเลยอ่ะ เออ เราอยากได้มากเลยอ่ะไอ้เจ้า อะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ โอเคเรารอดแล้วโอ้ยมันเดินทับกันได้ไงล่ะเนี่ยฮะ พวกแกมันปีศาจกันชัดๆเลยมาหนึ่งหนึ่งนี่เนี่ยถามคุณผู้ฆ่ามังกรรู้จักเปล่านี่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  เออไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ไอ้เอ้ยไอ้ฟันหน้าให้ฟันหน้าฟันหน้า ตายนะตายนะ อ้าวเดี๋ยวนะแล้ว อ๋อ ไม่เห็นได้เพิ่มเลยอ่ะ นี่ยังไงวะเนี่ยฮะ <chuckles> ไม่เห็นได้เพิ่มเลยอ่ะเออไม่เห็นจะได้เพิ่มเลยสักนิดหนึ่ง ฟาดให้ อันแน่อันแน่ไอ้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  เอ้ยอะไรเรามาคำลงคำรามอะไรอะไรอะไรฮะคำรามเหรอคำรามเหรออ๋อนี่ไงเราอยู่ตรงนี้นี่เองปะโถเอ้ยก็หาอยู่ตั้งนานก็มาดิครับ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  เออเดินเข้ามาพร้อมกัน2ตัวเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บนะเจ็บนะโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บนะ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 โอ้โอ้โอ้มันเดินเข้ามาแล้วมันเดินเข้ามาแล้วคำรามคำรามต่อไปคำรามไปคำรามไปอย่าพูดมากนี่นี่อ่ะนี่ ไอ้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 เน่ อะไรอะไรจะมาขวิดพี่โอ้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  อะไรอะไรอะไรเอาหนังพวกแกมาซะดีๆโอ้โหได้หนังมาโอ้โห1กองอีก31อันเลยเหรอโอ้ได้อย่างเยอะเลยโอ้โห อย่างเยอะทุกคน โอ้เราได้หนังอย่างเยอะเลยตอนนี้เรารวยหนังแล้วแต่ก็หนังแค่นี้มันก็คงเยียวยาเราอะไรไม่ได้นานสักเท่าไหร่หรอกนะเออเราอยากได้ต้องการแบบหนังแบบเยอะมากๆเยอะมากกว่านี้อ่ะเออ ตายซะพวกแกเดี๋ยวเราเอาเตียงนอนมานอนก่อนแล้วกันนะตอนนี้มันจะมืดแล้วโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปฝั่งนี้ต่อแล้วก็ไปลักขโมยเด็กต่อแล้วกันไปลุยต่อแล้วกันฮ่าฮ่า ยังไงเราก็ได้หนังมาในการเดินทางครั้งนี้ได้หนังมาเยอะมากเลย เราจะเดินทางไปทางนี้ใช่ไหมโอเคไปเลยฮะทุกคนมาเรามาเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ให้พี่ไทม์ด้วยแล้วกันนะฮะนะในการทำ EP ต่อๆไปนะครับผมหวังว่าเราจะเจอหมู่บ้าน NPC นะจะเจอแล้วนะหวังว่านะ <laughs> ก็ภาวนาไว้ก่อนแล้วกันนะว่าเจอหมู่บ้าน NPC สักแบบใหญ่ๆเลยแล้วก็ NPC เยอะๆเลย ไหนดูซิมีเปล่าแถวนี้อ่ะไหนเราลองไปในป่านี้ดูแล้วกันนะเผื่อจะเจออะไรอะตรงนั้นน่ะ มันเหมือนขั้นบันไดอะไรสักอย่างเลยแฮะ คงไม่ใช่อะไรหรอกมั้งคงไม่เป็นวิหารหรืออะไรหรอกเอ้ย เฮ้ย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 เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเสียงอะไรเหรอ เฮ้ยผมได้ยินเสียง กระพือปีกอะทุกคน ผมได้ยินเสียงกระพือปีก อย่าบอกนะว่าข้างบนนั้นมีมังกรเหรอ ใช่เหรอ ข้างบนนั้นมีมังกรเหรอทุกคน ผมว่าใช่แน่ๆเลยนะเสียงมันดังมากเลยนะเนี่ย โอ้ เสียงมันดังมากเลยทุกคน ไหนดูซิดูซิ ดูซิไหนไหนไหน ไหนไหนขอขึ้นไปดูหน่อยดิขอเข้าไปเบิ่งหน่อยดูซิมันคืออะไรอ่ะฮะ มันคือตัวอะไรเหรอเสียงกระพือปีกขนาดนั้น โอ้ เอาพายเหรอเอาพายสีฟ้ากับสีเขียวเหรอ โอ้โห สีฟ้าด้วยเหรอเนี่ยโอ้สวยว่ะเฮ้ยสีฟ้าสวยมากเลยอะทุกคน โอ้โห เอาพายสีฟ้าสวยมากเลยอะ เราอยากลองตีมันดูจังว่ามันจะแบบว่าได้อะไรอะอยากรู้จังเลยแฮะแต่คือบริเวณนี้เรายังได้ยินเสียงมันอีกเนี่ยโอ้โหกระพือปีกขนาดไหนเนี่ยฮะ โอ้กระพือปีกขนาดไหนกันเนี่ย ดังขนาดนี้เลยเหรอเอาหาโอ้เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันมังกรนี่นะ เฮ้ย Royal Red Oh my god ถ้าเราไปสู้กับมันนี่เราจะสู้ไหวไหมเนี่ยโอ้ชุดเกราะเราก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ เราจะสู้ไหวปะวะแต่ถ้าเราได้มันมานี่เราขี่มันได้เลยจะเท่เลยนะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยมันคำรามเหรอไม่มันมาแล้วโอ้มันปล่อยไฟปล่อยไฟโอ้โอ้ โอ้ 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 my god โอ้ my god โอ้โอ้เราจะตายเราจะตายเหรอ โอ้ โอ้ย โอ้มันแรงมากเลยมันเป่าไฟทีตายได้เลยเนี่ย โอ้ เราต้องมีน้ำอ่ะเราต้องมีน้ำโอ้เราต้องการน้ำ โอ้มันเป่าพวกนั้นกระจุยเลย โอ้ ดุร้าย ดูร้ายมาก โอ้ my god ไอตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันต้องตีให้มันล้มก่อนนะ ซึ่งมันใช้ ไอ้เจ้าอาวุธยิงไกลไม่ได้ด้วยอ่ะ โอ้เราอยากได้น้ำอ่ะเอ้ยมีอัลพายอยู่ตรงนี้ด้วย อัลพายสวัสดี สีเขียวเหรอ อัลพายสีเขียวสวัสดีจ้าเอา <laughs> มันไอซอมบี้อะไรของมันอะ เอ้ยเราเจอน้ำแล้วเอาละมาลองสู้กับมันดูสิเราจะสู้กับมันไหวไหมไหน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 อ่ะอยากเห็นอยากเจออยากเจอ อยากเจอจังเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะฮะอยู่ไหนแล้วอ่ะฮะ โธ่น่าจริงก็มาเผาอีกดีจะราดน้ำให้ด้วย เออ ไหนไหนไหนเราอยากเป็นนักฆ่ามังกรอยากจับมังกรนะครับนะ ไหน อยู่ไหนอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวเอาพายก็ยังอยู่อ่ะแล้วมังกรไปไหนแล้วอ่ะทางนี้เหรอมังกรบินทางนี้เหรอฮะบินไปทางนี้เหรอ ใช่ไหมเนี่ย บินไปทางไหนแล้วเนี่ยฮะ อ้าวเฮ้ยโอ้ตกอ้าวตกน้ำพอดีโอ้โอ้ดวงช่วยชัดๆเลยเอาล่ะดวงช่วยขนาดนี้แล้วสงสัยจะมี something ในการจับมังกรแล้วมั้งเนี่ยเออไหนไหนมังกรออกมาเลยมาโผล่มา ไหนอ่ะไหนอ่ะ red ไอ้ royal red อะไรน่ะไหนอยากเจอมากเลยมาดิมาดิ come on come on ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไปไหนแล้วอ่ะฮะไปไหนแล้วเหรอ ฮะอยากเจออ่ะไหนอ่ะโอ้มากัดเราหน่อยดิมากัดเราหน่อยเจอเอาพายแก ไม่เอาเอาพายเอาพายได้ไหมอ่ะเราอยากเจอมังกรเมื่อกี้อ่ะ เอออยากเจอมังกรเมื่อกี้มากเลยอ่ะ เอ้ามันหายไปไหนแล้วอ่ะ อย่าบอกนะมัน หายไปแล้วเหรออ้าวโธ่เอ้ยเราอุตส่าห์เจอปะโถเอ้ยอยากฆ่ามันจริงเลยอยากจะแบบว่า เก็บมาเลี้ยงจริงๆเลยอ่ะมังกรเมื่อกี้อ่ะโอ้ โอ้น่าเสียดายอ่ะเราเจอไปแล้วแบบโอ้โหมันปล่อยไฟเราแรงมากเลยนะเมื่อกี้เราไม่มีน้ำไงเออเนี่ยเรามีน้ำแล้วมันไม่มาโถโอ้โอ้ เออเราว่าเราน่าจะรอดนะ เอาแล้วนะ3 2 1 โอเค แหมเก่งสุดๆเลยเรา เออโอเคฮะก็ถือว่าเทพมากเลยนะเมื่อกี้อ่ะ <laughs> แหมโชว์นิดนึงโชว์นิดนึงโชว์หญิงโชว์หญิงหญิงมองอยู่ <laughs> โอเคไหนดูซิบริเวณตรงนี้มีหมู่บ้าน NPC หรือเปล่าถ้าเจอหมู่บ้าน NPC อีกเราจะตอบแทนให้สิ่งที่ดีงามโดยการที่เราจะให้มรกตเม็ดหนึ่งไปเลยนะเออมีไหมอ่ะมีไหม มีไหม NPC อ่ะหมู่บ้าน NPC ขอหน่อยอ่ะขอหน่อยขอหมู่บ้าน NPC หน่อยดิ โอ้ทะเลแล้วเหรอ เฮ้ยเราเจอทะเลอย่างนี้ไม่ได้นะ เจอทะเลแล้วเหรอ โอ้โอเคเก็บเบอร์รี่มาด้วยแล้วกันเอาไว้ไปเลี้ยงไอ้เจ้าพวก wyvern เก็บมาโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ ไหนไหนแถวนี้มีอะไร มีหมู่บ้านไหม มีไหมมีไหมไม่มีโอเคไม่มีก็ไม่เป็นไรโอเคไปดีกว่าเราไปทางนี้กันดีกว่านะเผื่อเราจะเจอหมู่บ้านไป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 ดูซิดูซิทางนู้นมีเปล่า อะไรอ่ะเอาเป็นป่าไทก้าเหมือนกันเหรอทางนู้นโอเคปล่อยมันไปอย่างที่เป็น เบอร์รี่ทางนู้นเราเต็มเลยเรายังไม่ได้เก็บเลยเดี๋ยวเราไปเก็บก่อนด้วยกันนี่ ไอ้เปิดดูดมาดูดดูด ดูดเลยเราจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว โอ้ยังมีอีกเนี่ยฮะไอ้นะไอ้เก็บมาอ้าวเต็มแล้วเหรอโอ้หนึ่งกองแล้วก็พอแล้วแล้วกันนะไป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 เราไปกันดีกว่านะ ไหนไหนทางนี้มี NPC เปล่า NPC อ่ะ NPC ขอ NPC สักหลังหนึ่งก็ยังดี ไม่มีเลยเหรอโอ้น่าเสียดายจังเลย โอ้อุตส่าห์จะให้มรกตสักเม็ดหนึ่งซะหน่อยแล้วเราดันเผลอทิ้งไอ้เจ้า เรือไปแล้วเนี่ยสิทำไงดีล่ะเนี่ยฮะ เราเผลอทิ้งเรือไปแล้วเราอยากเป็นโจรสลัดจังเลยฮะเราอยากเจอเรือโจรสลัด มีไหมมีไหมมีเรือไหมมีเรือป่ะนะอยากเจอเรือโจรสลัด โอ้แถวนี้ไม่น่าจะมีนะแต่รู้สึกว่าแถวนี้น่าจะมีไอ้ตัวน้ำเกิดนะ ถ้ามันเกิดมาเราจะลองสู้มันดูแล้วกันเราจะได้ว่ายน้ำกันได้แบบเร็วๆเลยเราจะได้ไม่ต้องคาบเรืออีกอ่ะอู้เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะถ้าไอ้ตัวนั้นมันเกิดอะนะ โอเคเราลองว่ายน้ำไปฝั่งนู้นดูแล้วกันเผื่อเราจะเจอของดีโอ้นั่นไงเราเจอ wyvern แล้ว โอเคหวังว่า wyvern ตัวนี้มันคงล่อนลงมาหาเราไหม คงไม่หรอกมั้ง โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเป็น wyvern สี เทาเหรอฮะ wyvern สีเทาเหรออย่างนี้มันก็ต้องกินปลาดิเราไม่มีปลาปะโถเอ้ยโอ้ แกนะแกมาเกิดผิดเวลามากเลยเรามีแซลมอนอยู่ในกล่องเต็มเลยแต่ตอนนี้คือมันอยู่ในกล่องอ่ะโอ้อะไรกันล่ะครับเนี่ยโอ้ย โอเคไปกันต่อดีกว่าหวังว่าเราจะเจอหมู่บ้าน NPC สักหลังหนึ่ง ขอไม่เป็นหมู่บ้านหลังเดิมก็พอแล้ว <laughs> ขอไม่เป็นหมู่บ้านหลังเดิมก็พอแล้วอ่ะ โอ้โหแถวนี้คืออะไรเนี่ย โอ้มันเกิดอะไรขึ้นโอ้ โอ้นั่นไงนี่ไง Silver Glider เราเจอ Glider แล้ว Silver Glider นี่ไงที่มันกินปลา เนี่ยแหละไอตัวเนี้ยแหละที่มันกินปลา Silver Glider เนี่ย แต่เราอยากจะจับ wyvern มากเลย แต่ตอนนี้คือ wyvern มันไม่เกิดนะ มันเกิดอยู่ที่ swampland นะ เออ swampland มันไม่เกิดเยอะมากเลย ก็ใน EP นี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้พี่ไทม์ด้วยละกันนะฮะ เป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยมเลยนะครับผมฝากด้วยละกันนะ โอเคครับผมเอาไว้เจอกัน EP หน้าละกันนะ ขอเก็บผึ้งน้อยไปหน่อยละกัน เพราะว่าเราก็ต้องการผึ้งอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันต้องกิน เออ โอ้นี่ไง Silver Glider อ่ะ เอ้ย Glider นี่มันกินเนื้อได้ปะวะ กินเปล่า กินเปล่า ไม่กินเหรอ โอ้ น่าเสียดายอ่ะ อยากได้ Silver Glider จัง แต่มันไม่ให้เราอ่ะ มันต้องกินปลาทุกคน โอ้ น่าเสียดาย แสดงว่ามันเกิดบริเวณใกล้น้ำสินะไอ้เจ้าพวก Silver Glider เนี่ย โอเค ก็เอาไว้เจอกัน EP หน้าแล้วกันนะ EP หน้าเราจะมาทำอะไรก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพี่ตามากเลยนะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคเอาไว้เจอกัน EP หน้าจ้า บ๊ายบายจ้า